ก็ถึงบอกไงว่านี่ไงเราจะไปลุยกับอาหรับไปลุยกับอาหรับ <coughs> จะไปลุยกับอาหรับ
อีกสี่คนอีกสี่คนไปไปไป
ใช่เราไปลุยกับอาหรับทุกคน ไปลุยกับอาหรับ
พี่อันแข่งวันไหนอ่ะ
ก็ตอนนี้เขาอ่านแล้วแต่ว่าเขาขอเวลา2 วันเขารวมทีมอยู่ฝั่งนั้นเขารวมทีม
อ๋อ
ฝั่งนั้นเขารวมทีมอยู่ ก็คือเขารวมเทพเขาอยู่อะรวมเทพเขาอะ
อ๋อรวมเทพอยู่
แต่ว่า เราจะดูว่าเดี๋ยวเราจะถามสังกัดว่า ถ้าเล่นต้องแบบสูสีถ้าแบบว่า เขาไม่สูสีเราก็ไม่เล่น แต่ว่าผมจะไป เล่นทำสถิติทุกคน ผมจะไปเล่นทำสถิติผมจะไปลุยกับอาหรับใช่ไหมผมจะไปเล่นทำสถิติทุกคน เพราะว่ายังไม่มี TikToker คนไทยที่ไปเล่น PK กับพวกอาหรับยังไม่เคยมี เพราะว่า ในโซนเอเชียนะครับในโซนเอเชียยังไม่มีชุดไหนที่ไปเล่นกับอาหรับดูไบนะครับไม่มีนะครับ ถ้าชุดเราไปเล่นก็จะเป็นชุดแรกทุกคน
อ๋อพี่อันเป็นคนแรกใช่
ใช่ยังไม่มีใครเล่นยังไม่มีใครท้าเล่นกับพวกดูไบเพราะว่า เขาเล่นกันโหดพี่เขาเล่นกันโหดมาก ฝั่งดูไบเขาเล่นกันโหดแต่ว่าผมไปดูสกอร์แล้วเต็มที่ก็ประมาณ คะแนนสูงๆเลยก็ประมาณ100 120 M ที่แบบสูงๆเลยนะ
You see?
120 M ดูไบมีน้ำมันใช่
Jimmy, hello.
ดูไบมีน้ำมัน เขาว่าฝั่งผมไปดูสกอร์นะที่โหดๆเลยก็ประมาณ120กว่า M ทุกคนของดูไบ รวมจีนญี่ปุ่นเกาหลี คือถ้าเล่นแมตช์ใหญ่จริงๆอ่ะพวกวาซาโนะอะไรเขามาช่วยอยู่แล้ว วาซาโนะอังกุลอย่างเงี้ยถ้าเล่นจริงเขามาช่วยอยู่แล้ว เราชันดาด้าใช่ถ้าดาด้ามาช่วยก็ดีเลยทุกคน แต่ว่าผมอะกะว่าถ้าไปท้านะทุกคนผมจะเล่นแมตช์ใหญ่เลย ผมจะไม่เล่นเล็กๆทุกคนผมจะเล่นแมตช์ใหญ่เลย เล่นแบบว่า 100M อะ 100M ถึง 100M ไง 1000M โอ้ย 1000M ไม่มีใครเล่นถึงหรอกทุกคน 1000M ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่า 1000M เนี่ย
Yellow ribbon, thank you.
โอ้โหต้องเติมเหรียญเท่าไหร่ทุกคนรู้เปล่าถ้า 1000M อ่ะ ทับแตก <coughs> ถ้า 1000M อ่ะทุกคน
Wow.
คุณต้องเติมเหรียญจริงประมาณ400 ล้าน <laughs> แล้วใครจะไปเติมไม่มีหรอกนะครับ ถ้า 100M อ่ะพอเป็นไปได้อยู่ทุกคน
Cute, cute, cute. Oh.
ใช่กดไม่พอหรอกทุกคนก็คือเล่นกันแมตช์เดียวใช่ไหมเราจะไปท้าอาหรับแมตช์เดียว เราจะเล่นแมตช์เดียวทุกคน เราจะเล่นแมตช์เดียว ใช่เราจะเล่นแมตช์เดียวทุกคน แมตช์เดียวแบบรู้เรื่องเลย
น่ารัก
เราจะเล่นแมตช์เดียวรู้เรื่องเลย วันไหนตอนนี้นี่ให้สังกัดไปท้าอยู่ทุกคน ให้สังกัดท้าอยู่เดี๋ยวจะถามสังกัดแป๊บนึง นี่ให้สังกัดไปท้าอยู่ปุ๊บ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  ให้สังกัดไปท้าอยู่ ต้องระวังวิสุดท้ายมันไม่ทันทุกคน ต่อให้มันปาดวิสุดท้ายก็ไม่ทันทุกคนเพราะว่าถ้าสกอร์เยอะๆนะมันต้องกดตั้งแต่ พอมัน4 นาทีใช่ไหมมันต้องกดตั้งแต่นาทีแรกเดินปุ๊บต้องกดตึ๊ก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 ไปเลยทุกคนว่าคิดดู
ใช่ ต้องไปเลย ต้องไปตั้งแต่แรกเลย
ใช่ ถ้าเราไม่กดตั้งแต่แรกมันไม่ทันทุกคนมันต้องกดตั้งแต่แรกเลยหวดตั้งแต่แรกเลยตุ๊บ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 ไปเลย ถ้าไปรอปาดวิสุดท้ายไม่มีทันแน่นอนทุกคนไม่ทัน10 วิสุดท้ายไม่มีทางทัน
ใช่
เพราะว่าถ้าเราเติมเหรียญที 50M ทุกคนคิดดูว่าต้องกด เมื่อไหร่จะหมดทุกคนคิดดูดิกดรอบละ 50,000 น่ะต้องกดกี่รอบกว่าจะมือ <laughs> กว่าจะหมดทุกคนถูกป่ะ กว่าจะหมด 50M ต้องกดกี่รอบอ่ะโอ้โห
เวียดนาม cuter
ใช่ต้องแบบว่า
เวียดนาม cuter
พอเริ่ม 3 2 1ปุ๊บกดเลยตุ๊บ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 
Cute.
ตุ๊บเลย
Cuter than Bangkok.